ลองคิดดูซิว่าระหว่างกระทิงแดงกับ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ คุณชอบทานอะไรมากกว่ากัน
คำเตือน รายการนี้เป็นเพียงรายการแนะนำสินค้าไม่ได้มีเจตนาชี้นำผู้บริโภคแต่อย่างใด เพราะเราเชื่อว่าทุกคนมีสมองคิดเองตัดสินใจเองได้ดังนั้นอย่าดราม่ากับรายการนี้เข้าใจตรงกันนะรักนะจูบจูบ
ดื่มเกินห้ามดื่มเกินวันละสองขวดโปรดสังเกตคำเตือนก่อนดื่มทุกครั้งห้ามดื่มเกินวันละสองขวดโปรดสังเกตคำเตือนก่อนดื่มทุกครั้ง
รายการผู้บริโภค
ก่อนดื่มทุกครั้ง
กินเอ็มร้อยห้าสิบเอ่อพอกินแล้วรู้สึกว่ามันกระชุ่มกระชวยดี
คาราบาวแดงครับก็รสชาติมันอร่อยดีครับ
เครื่องดื่มชูกำลังนะครับก็มีทั่วโลกอันนี้เข้าใจตรงกันก่อนแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับนักกีฬาด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ในบางประเทศเนี่ยถือว่าเป็นยานะฮะในการกระตุ้นให้เรา refreshment
สวัสดีครับพบกับรายการผู้บริโภคทุกๆวันอาทิตย์ที่สองและสี่ของทุกเดือนเวลาบ่ายสองโมงตรงนะครับและติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ Facebook ของเราและกด Subscribe ได้ที่มุมขวาล่างเพื่อติดตามรายการอื่นๆในช่องกูทำได้ Channel ด้วยนะครับสำหรับครั้งนี้มาพูดถึงเครื่องดื่มชูกำลังกันบ้างครับบ้านเรานั้นมีหลากหลายยี่ห้อด้วยกันแต่ยอดฮิตที่สุดคงหนีไม่พ้นสองผลิตภัณฑ์นี้อย่างกระทิงแดงและ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ซึ่งไปร้านค้าที่ไหนจะสถานที่ใดก็ตามต้องมีติดตู้เย็นเอาไว้อย่างแน่นอน และนี่คือที่มาของรายการผู้บริโภคในสัปดาห์นี้ครับกับเรื่องราวการเปรียบเทียบระหว่างกระทิงแดงกับ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ว่าผลิตภัณฑ์ชนิดใดจะดีกว่ากันถ้าผู้ชมเข้าใจตรงกันแล้วเรามาดูการเปรียบเทียบกันเลยดีกว่าครับ
ข้างขวดเขาเขียนเตือน
ค่ะ
ถูกไหมฮะห้ามดื่มเกินวันละสองขวดเด็กและสตรีมีครรภ์ไม่ควรดื่มถูกไหมฮะ
อืม ค่ะ
ก่อนที่จะเปรียบเทียบนั้นเชื่อว่าหลายๆคนสงสัยว่าทำไมเครื่องดื่มชูกำลังถึงห้ามดื่มเกินวันละสองขวดเพราะในเครื่องดื่มชูกำลังนั้นมีคาเฟอีนจำกัดต่อขวดอยู่ที่ห้าสิบมิลลิกรัมและในระยะยาวมักจะพบว่าผู้ที่ได้รับคาเฟอีนในปริมาณมากเป็นเวลานานๆนั้นจะทำให้คนคนนั้นน่ะเกิดอาการกระสับกระส่ายตื่นเต้นเกือบตลอดเวลาสับสนมือไม้สั่นหัวใจเต้นเร็วผิดปกตินอนไม่หลับปวดศีรษะหูอื้อปัสสาวะมาก ดังนั้นกฎหมายจึงได้บังคับให้มีคำเตือนข้างขวดว่าเด็กและสตรีมีครรภ์ไม่ควรดื่มผู้ป่วยควรปรึกษาแพทย์ก่อนและนอกจากนั้นต้องระบุว่าห้ามดื่มเกินวันละสองขวดนั่นเองครับ มาดูความแตกต่างกันดีกว่าครับเริ่มกันที่ราคาและขนาดก่อนเลยทั้งกระทิงแดงและ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ราคาขวดละสิบบาทเท่ากันอีกทั้งความสูงของขวดก็เท่ากันและปริมาตรสุทธิหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรเท่ากันอีกด้วยถัดมาครับกับพลังงานแคลอรี่ต่อหนึ่งขวดเริ่มจากกระทิงแดงมีพลังงานต่อหนึ่งขวดอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลแคลอรี่ส่วน เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ มีพลังงานต่อขวดอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบกิโลแคลอรี่มากันที่ส่วนผสมกันครับ
ห้ามดื่มเกิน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 วันละสองขวดโปรดสังเกต
มาดูข้อมูลโภชนาการกันบ้างนะครับ
ขวดโปรดสังเกตคำเตือนก่อนดื่มทุกครั้งห้ามดื่มเกินวันละสองขวดโปรดสังเกตคำเตือนก่อนดื่มทุกครั้งห้ามดื่มเกินวันละสองขวดโปรดสังเกตคำเตือนก่อนดื่มทุกครั้ง
สรุปความต่างนะครับ คือจริงๆแล้วดูภายนอกเนี่ยแทบจะไม่ต่างกันเลย แต่สังเกตฉลากของ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นั้น เขียนว่ามีวิตามิน บี หก และ บี สิบสอง สูง ส่วนฉลากกระทิงแดงก็มีเขียนกำกับไว้เช่นกันครับ แต่คำว่าสูงนั้นไม่มี นี่แหละครับความต่าง มันต่างกันที่ส่วนผสมนั่นเอง อย่างแรกครับ น้ำตาลซูโครสของ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ มีน้อยกว่ากระทิงแดง นั่นหมายถึงกระทิงแดงจะมีรสชาติหวานกว่านิดหน่อย ส่วนวิตามิน บี หก และ สิบสอง ตามที่ฉลากของ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ได้กำกับไว้ว่าสูงนั้น ก็สูงกว่ากระทิงแดงจริงๆ โดยวิตามิน บี หก ใน เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ มีอยู่ ห้า มิลลิกรัม ส่วนกระทิงแดงมีอยู่ สาม มิลลิกรัม และวิตามิน บี สิบสอง ใน เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ มี สิบ ไมโครกรัม ส่วนกระทิงแดงมีทั้งสิ้น เจ็ดจุดห้า ไมโครกรัมครับ แต่สุดท้ายนี้เราก็ได้ทราบความแตกต่างกันไปแล้ว ทางรายการผู้บริโภคก็ขอเตือนอีกครั้งว่าไม่ควรดื่มเกินวันละสองขวดนะครับ ส่วนความชอบใครจะเลือกดื่มอะไรนั้นก็แล้วแต่ผู้บริโภคเลยครับ ยังไงก็แล้วแต่รายการผู้บริโภคตอนนี้ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ พร้อมกับผู้ชมสามารถพูดคุยกันได้ตามที่คอมเมนต์ด้านล่าง หรืออยากให้เราได้เปรียบเทียบสินค้าอะไรก็แนะนำกันมาได้เลยนะครับ ยังไงก็ขอฝากกดติดตามรายการต่างๆจากทางช่องกูทำได้ Channel ทางด้านมุมขวาล่างของจอด้วย สำหรับรายการผู้บริโภคตอนนี้ก็ขอลากันไปก่อน พบกันใหม่ทุกวันอาทิตย์ที่สองและที่สี่ของเดือน เวลาบ่ายสองโมงตรงครับ ตอนหน้าจะเป็นอย่างไรนั้นต้องติดตามกันต่อไป สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ ขอบคุณมากครับ
เพี้ยนมากเลย รู้รู้กันอยู่ว่าเรามันคนเกินร้อย ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย
เมื่อชีวิตเลือกเกิดไม่ได้ แต่เลือกที่จะมีความสุขได้ รายการมืออาชีพจะนำคุณไปรู้จักอาชีพต่างๆรอบตัวคุณ ที่คุณอาจจะรู้จักแต่ไม่เคยรู้สึก พบกับรายการมืออาชีพทุกวันอาทิตย์ที่หนึ่งและสามของเดือน ทางช่อง Gutumdai Channel
ครับดูรายการเราจบแล้วนะครับ
ผมอย่าลืมนะครับ กดติดตามเราได้ที่
มุมขวาล่างของจอนะครับ